จังหวัดชลบุรีก็ขอพระมา อยากได้สัก3 องค์ ที่ชลบุรีสมัยก่อน เป็นอาจารย์เกิด มือ อาจารย์เกิดเป็นผู้หน้าเป็นอาจารย์ศิลา กุศโล หลวงปู่คงมาหลวงพ่อดี ไปอยู่ที่จันทบุรี ช่วงนี้อยู่อาจารย์เกิดอยู่ที่ชลบุรีระยอง ยึดชลบุรีกับระยอง ฝ่ายกินนี่เป็นของอาจารย์มหาปิ่น ที่อยู่ ในยุคนั้น ที่ฝ่ายกินสระแก้วอะไรตอนนี้เป็นเขตของหลวงพ่อปิ่น อาจารย์มหาปิ่น ปิ่นปัญญาพโล ถ้าที่ชลบุรีระยองนี่เป็นของอาจารย์เกิด ถ้าลงไปจันทบุรีตราดนั่นเป็นของ หลวงปู่คงมากับหลวงพ่อลี ถ้าลงไปใต้ พังงากระบี่ภูเก็ต เป็นหลวงปู่เทศ จะขึ้นไปทางเหนือก็เป็น หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่แหวนหลวงปู่สิงห์ อยู่ทางเชียงใหม่ เนื่องจากไม่มีพระที่สืบเป็นทายาท อย่างที่จันทบุรีมีพระที่เป็นทายาท อย่างหลวงปู่เจี๊ยบหลวงปู่ถวิล ที่เป็นพระเถระหลวงปู่ แบน มีพระที่เป็นทายาท ในกาญจนบุรีนี่ก็หลวงพ่อพิษ หลวงพ่อพิษที่เป็น รุ่นแรกที่ไป ภูเก็ต พังงากระบี่กับหลวงปู่เทศ หลวงปู่พระครูวิโรจน์นี่อยู่ที่นครปฐมเป็นคนนครปฐม หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่อ่อนไปอยู่เขาย้อย หลวงปู่สิงห์ไปอยู่เขาหนอนทาง อยู่เพชรบุรี ท่านเจ้าคุณพรหมที่มาทันท่านอาจารย์สิงห์ มันเป็นเนรหรือเป็นอะไรท่านเล่าให้ฟัง หลวงปู่อ่อนรู้จัก คนรู้จักเนรบุญหนา เจ้าคุณพรหมที่มาเดือนตุลา คนคุ้นเคยกันกับหลวงปู่อ่อนกับเนรบุญหนา คนยังจำชื่อเนรบุญหนาได้ หลวงปู่บุญหนาที่บ้านหนองโดด ที่อำเภอพนัง เป็นพระเป็นเนรติดตามหลวงปู่อ่อน การวางแผน ในการดำเนินชีวิต ในทางพระศาสนา จะต้องทำความเข้าใจกับ หลักเบื้องต้น คือพระไตรสรณคม ถ้ามีพระไตรสรณคมแล้ว พระไตรสรณคมนั้นจะเป็นตัวอบรมศีล ให้เกิดขึ้น เมื่อมีศีลเกิดขึ้นแล้วศีลนั้นจะไปเป็นตัวอบรมสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดขึ้นมาแล้วจะเป็นตัว ไปอบรมปัญญา ในรอบรู้กับสรรพสิ่งทั้งหลาย ฉะนั้นการดำเนินชีวิตในทางพุทธศาสนามันมีพื้นฐานของมันไป เราจะไปเอายอดมันไม่ได้เราต้องเอาตั้งแต่ต้นมัน ต้นมันอยู่ที่ไหนต้นมันอยู่ที่พระไตรสรณคม การกล่าวตู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผิดพระไตรสรณคม กล่าวตู่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่มาปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่เห็นมีผลไม่เห็นมีมรรคไม่เห็นมีผล แล้วตัวเองเป็นเดรัจฉีไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ถึงมองไม่เห็นมรรคผลนิพพาน ก็สาเหตุที่ว่าตัวเองไปเป็นเดรัจฉีเสียแล้ว มันก็เลยมองไม่เห็นธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า ทั้งๆอริยสัจมันปรากฏอยู่ตลอดเวลา นั่งนานๆมันก็ปรากฏแล้วเดินมากๆมันก็ปรากฏแล้ว กินของแสลงมันก็ปรากฏแล้ว ธรรมะมันบอกแล้ว ฉะนั้นวิธีการคิด วิธีการปฏิบัติ เราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเรา นั่งสมาธิครั้งหนึ่ง หรือขึ้นมาบนศาลาครั้งหนึ่ง ถ้าสภาพจิตใจของเรา มันยังขุ่นเคืองอยู่ ไม่มีความปีติยินดี ในการที่เราจะกราบพระไหว้พระสวดมนต์เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอะไรก็ตาม ไม่มีความสุขเกิดขึ้นมาภายในจิต ไม่มีปิติที่เกิดขึ้นมาภายในจิตแสดงว่า เราวางแผนชีวิตเราผิดแล้ว เรากราบพระพุทธกราบพระธรรมกราบพระสงฆ์เราจะต้องมีความปลื้มปิติขึ้นมา ภายในจิตของเรา เอิบอิ่มขึ้นมาภายในจิต ไม่ใช่กราบแบบอย่างแห้งแล้ง ถ้าเรากราบอย่างความแห้งแล้งอยู่ในจิตของเรา ก็เหมือนกันกับคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยมาก่อน เหมือนกับเป็นเดรัจฉีหรือเป็น ปุถุชนคนหนาปัญญาหยาบ มีแต่ความแห้งแล้งในจิตใจ มีแต่ความบกพร่องอยู่ในจิตใจคือหิวอยู่ในจิตใจ มันจะต้องเอิบอิ่มขึ้นมาภายในจิต ถ้าหากมันเอิบอิ่มขึ้นมาภายในจิตเราแล้ว เราจะเดินไปข้างหน้าในหลักของมรรคไม่นานเกินรอ ท่านถึงกำหนดวันเวลาไว้เลย ผู้ที่ดำเนินแนวทางตาม สติปัฏฐานสี่ ใช้เวลา7 ปี 7 เดือน 7 วัน หรืออาสนะที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้ เราสามารถที่จะทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ได้ เราจะทำลายตัวสังโยชน์ลงไปทั้งหมดได้ ภายในอาสนะเดียว เราสามารถที่จะทำลายตัวสังโยชน์ทั้ง10 ข้อ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสกามราคะพยาบาท รูปราคะอรูปราคะวิปราคะ มานะอวิชชา เราสามารถที่จะทำลายเครื่องรึงรัดจิตใจเราลงไปได้ ภายในชั่วขณะจิตเดียว ในอาสนะเดียวที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้ เอกายโนมัคโคภิกขเวสัตตานังวิสุทธิยา ท่านเป็นคำบาลีรับรอง เอกายโนมัคโคภิกขเวสัตตานังวิสุทธิยา เมื่อเราดำเนินอยู่ในกาย ในเวทนาในจิตในธรรม ภายใน7 ปีหวังผลเป็น2 อย่าง คำแปล ภายใน7 ปีนะจะหวังผลเป็น2 อย่างได้ อะไร จะได้เป็นพระอนาคาพร้อมทั้งอภิญญา หรือจะได้เป็นพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ขั้นต่ำ ไม่ได้เป็นสุขวิปัสสกหรือไตรวิชาหรืออภิญญา จะได้เป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาญาณ เป็นพระอรหันต์เบอร์หนึ่ง สิ่งใดก็ตามในโลกหรือนอกโลก พระอรหันต์เบอร์หนึ่งไม่รู้ไม่มี เมื่อท่านอยากจะรู้อยากจะเห็นขึ้นมาแล้วท่านต้องรู้ต้องเห็น ท่านทำได้ทุกอย่างเมื่อท่านอยากจะทำขึ้นมา อย่างพระสารีบุตรเวลากลับจากไปโปรดเอา บริวารของพระเทวทัต500 องค์ ท่านพิจารณาแล้วว่าพวกเราจะต้องพากันเหาะกลับไป ก็เหาะกลับไปเลย พอไปถึง เชตวัน พระเจ้ารอต้อนรับอยู่ ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พระ สารีบุตร เหาะมากับบริวาร คราวก่อนพระสารีบุตรก็เคยเหาะมาเหมือนกัน เคยบินกลับมาเหมือนกันสมัยที่เป็นนกดู พระเทวทัตแยกพวกออกไป แยกนกตัวบอกออกไป แล้วให้พระเจ้าให้พระสารีบุตรที่เป็นรองหัวหน้า ไปตามเอานกตัวบอกกลับมา ทั้ง500ตัว เจ้านี้กับ พระพุทธเจ้าก็ให้พระสารีบุตรไปตามเอาบริวาร พระเทวทัตกลับมา ได้บินกลับมาหรือได้เหาะกลับมา ฉะนั้นพระปฏิสัมภิทาญาณ สิ่งที่ท่านทำไม่ได้ไม่มี ถ้าอยากจะทำอะไรท่านก็ทำได้หมดถึงได้เรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณ ฉะนั้น ผู้ที่เราเข้ามาดำเนินตามแนวทางของมรรค หรือผู้ที่เข้ามาดำเนินตามแนวทางของศีลสมาธิปัญญา เราต้องเฝ้าสังเกตดูตัวเองให้ได้ ถ้าเราเฝ้าสังเกตดูตัวเองได้แล้ว ไม่นานเกินรอกับภาคปฏิบัติ ที่จะได้มรรคได้ผลขึ้นมา ทำอาสนะเดียวก็ทำได้ขึ้นมา คือทำให้แจ้งสัจธรรมทั้งสี่ได้เลย ภายในอาสนะเดียว ทดลองเรียงลำดับเหตุการณ์ วันที่พระเจ้า ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ก่อนพระเจ้าจะตรัสรู้ พระเจ้าได้ฉันบิณฑบาตจากนางสุชาดา ข้าวมุคุ ที่นางสุชาดาทำถวาย เอามาปั้นเป็นคำๆเข้ากับไข่นกยูง ได้49คำ ได้49ปั้น เสร็จแล้วพระเจ้าก็ฉันทั้งหมด ทั้ง49ก้อน พอฉันเสร็จ คงลงไปล้างมือ ไอ้ถาดทองคำมีภาระอะไร ที่เราจะเอามันไว้ ไม่มีภาระอะไรที่จะเอาไว้เอามาเสี่ยงตาย ปล่อยลงไปในน้ำ น้ำลอยทวนน้ำขึ้นไป ทางทิศเหนือ แล้วก็จมลงในกลางแม่น้ำ พอหลังจากนั้นแล้วพระเจ้าก็ ข้ามฝั่ง จากด้านตะวันออกไปด้านตะวันตกของแม่น้ำ แม่น้ำตรงนี้กว้างประมาณ6 กิโล พอข้ามฝั่งไปอยู่ฝั่งตะวันตก เพราะคือเวลาบ่าย แสงแดดมันจะสะท้อนแม่น้ำเข้ามาข้างในทางด้านตะวันออก เมื่อเราไปอยู่ด้านตะวันตกมันก็เป็น ดีเพราะแสงแดดมันไม่สะท้อนเข้ามา พอได้ คนเกี่ยวหญ้า เอาหญ้ามาถวาย พระเจ้านั่งบนกองหญ้าคา ไม่ได้นั่งในกระดาน วันที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มาคิดดูที่ว่า ความดำริในใจของผู้เจ้า เมื่อเรานั่งลงไปคราวนี้ ถ้าหากเราไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เราจะไม่ลุกจากที่นั่งตรงนี้ ถึงแม้เลือดเนื้อเชื้อไข มันจะเหี่ยดแห้งไปจากร่างกายก็ตามที เราเอาโพธิญาณเท่านั้น เพราะอะไรคำดำริในใจ ที่ท่านเคยนั่งในสมัยเมื่ออายุ7 ปี ที่ออกไปอยู่กับพระราชบิดาไปแรกนาขวัญ พอท่านนั่งกำหนดลมหายใจเข้าออก จิตตกกระแสเข้าสู่ฐานของจิตได้ มีแต่ความสว่างไสว เมื่อลำพึงถึง ในครั้งนั้น ฉะนั้นมาคราวนี้ถึงได้ตัดสินใจว่า นั่งลงไปแล้วเลือดเนื้อเชื้อไขมันจะเหี่ยดแห้งไปจากร่างกายก็ตามที ถ้าเราไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เราจะไม่ลุกจากที่นั่ง ดูความดำริในใจของผู้เจ้า แตกต่างกันไหมกับพวกเราที่นั่งเข้าไปแล้วเหมือนกันกับ จิ้งจกหางขาด ดิ้นดอกแกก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 อยู่ตลอดทั้งข้างนอกทั้งข้างใน ท่านก็เริ่มกำหนดลมหายใจเข้าออก ลมหยาบก็รู้ลมกลางก็รู้ลมละเอียดก็รู้ ไม่มีลมหายใจก็รู้ ในปฐมยาม ฉะนั้นพูดแค่นี้ก่อน แล้วเราเรียงลำดับไปตอนที่ พระเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว อยู่ใน7 สัปดาห์ 7 7 49 49 วัน ที่เสวยวิมุตติสุข ใน7 อริยบถ รวมกันแล้วเป็น49 วัน พระเจ้ายังมีเวลาเหลืออยู่แค่11 วัน ที่จะเดินทางไปหา เมื่อท่านตัดสินใจที่จะแสดงธรรมแล้ว ลำพึงไปถึง อาจารย์ทั้งสอง อาราลดาบทอุทกดาบท อาราลดาบท สิ้นชีพไปเมื่อ7 วันที่แล้ว ส่วนอุทกดาบท สิ้นชีพไปเมื่อเช้านี้ ก็เลยรำลึกต่อไปว่าเราสมควรที่จะไปแสดงธรรมให้ใครฟัง เป็นผู้มีกิเลสเบาบาง ก็นึกได้ว่า กลุ่มปัญจวัคคีย์ มีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นประธานเป็นหัวหน้า แต่ช่วงนี้หลีกตัวเราออกไป เห็นว่าเราบิณฑบาตฉัน ว่าเราเป็นคนที่ขายความเพียรเวียนมาเป็นคนมักมาก เมื่อก่อนก็อยู่กับ พระพุทธเจ้า คอยอุปถัมภ์คอยอะไรต่ออะไรต่างๆ สุดท้ายมา ลำลึกไปว่าจะเสด็จ โดยการเหาะไป หรือไปทางภาคพื้นดิน ถ้าเราไปพักทางภาคพื้นดินนี่เราจะได้พบกับอากาศชีวกคนหนึ่ง ภายหลังมา เมื่อมีบารมีแก่กล้าแล้วก็จะออกมาบวชอยู่กับเรา ฉะนั้นเราจะต้องสมควรที่จะต้องเสด็จพระดำเนินไปทางภาคพื้นดิน นี่ระยะทางจาก พุทธคยา ไปถึงป่าอิสิมฤคทายวันแห่งเมือง พาราณสีนี่ ระยะทาง300 กิโล เดินทาง11 วัน พอไปถึงป่าอิสิมฤคทายวันเป็นวัน เพ็ญเดือน8 แสดงว่าในบางช่วง นั่นก็ การย่นแผ่นดิน ก็คงไม่มีปัญหาสำหรับพระพุทธเจ้า เพราะบางโอกาสที่จะได้พบกับพระกาชีวกตอนนั้นก็ต้องเสด็จพระ ดำเนินมาทางภาคพื้นดิน แต่พอหลังจากภารกิจตรงนั้นเสร็จ แต่ว่าจะต้องเดินทางไปให้ถึงเดือนแปดเพ็ญ เพราะเดือนแปดเพ็ญนี้มีความสำคัญอยู่ส่วนหนึ่งก็คือ เป็นวันที่จุติจากเทวโลก มาปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา ก็คือเดือนแปดเพ็ญ เป็นวันที่มาอุบัติ ในมนุษย์ มีความสำคัญอยู่ฉะนั้น การแสดงธรรมก็จะต้องไปแสดงธรรมในวันที่ เราเกิด ในโลกมนุษย์ แต่เกิดในครรภ์ ดังนั้นการไปแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ฟัง พุทธเจ้าแสดงธรรมสรุปมีสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือ ดะเวเมภิกขเวอัตตบปะชิเตนะเสวิตบา ไม่เสพสองฝั่ง อันหนึ่งเป็นสุขันลิกานุโยค อีกอันหนึ่งเป็นทุกขันลิกานุโยค แล้วมาดำเนินตามแนวทางของมรรคคือมัชฌิมา สรุป คือไม่เดินสองฝั่ง เหมือนกันกับ อาจารย์ทั้งหลายในยุคนั้น ในยุคนั้นก็จะมีการทรมานร่างกาย โดยการทำทุกขกิริยา หรือปล่อยตัวให้สบาย เป็นสุขขันลิกานุโยค แต่ผู้เจ้ามาแสดงถึงว่าไม่เสพสองฝั่งให้มาเดินอยู่ในหลักของมัชฌิมา เป็นฝั่งที่สาม เสร็จแล้ว เมื่อแสดงธรรมจบพระอัญญาโกณฑัญญะ มีดวงตาเห็นธรรมว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นสลายไปเป็นธรรมดา ที่ว่ายังกินจิสมุทัยธัมมังสมันตังนิโรธธัมมันติ พระอัญญาโกณฑัญญะ รู้แล้วเห็นแล้วว่า ทุกอย่างที่มีการเกิดขึ้น มีการตั้งอยู่มีการชราคำค่ามีการชำรุดทรุดโทรม มีการสลายในที่สุด พระอัญญาโกณฑัญญะเข้าใจตามความเป็นจริงนั้นๆเรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรม ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันก่อน แล้วภายหลังมาก็อบรมตัวเองได้เป็นพระอรหันต์ขึ้นมา ฉะนั้นวิธีการคิดของผู้เจ้า ในการแสดงธรรม ในการที่จะทำอะไรก็ตาม ยึดเอาหลักของมัชฌิมาเป็นหลักในการปฏิบัติ ดังนั้นพวกเราถ้ายึดหลักของมัชฌิมาแล้ว มรรคผลนิพพานมันไม่อยู่ไกลเกินเอื้อมสำหรับตัวของเรา เพราะเราเข้าใจ เราไม่เป็นเดรัจฉีเราไม่เป็นนิครน เราไม่เป็นคนนอกศาสนา เพราะนั้น สุขานิการุโยคเราก็ไม่เอาสุขานิการุโยคเราก็ไม่เอา เรามาเอามัชฌิมา เมื่อเรามาเอามัชฌิมาเราเข้าใจตัวของเราทันที การดำเนินชีวิตมันก็เป็นไปได้